นิทานเรื่อง เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ยอมแพ้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งหญ้าแห้งแล้งแห่งหนึ่ง มีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เล็กๆ ตกอยู่กลางดินแข็งกรัง รอบตัวมันเต็มไปด้วยหินและฝุ่น ไม่มีน้ำ ไม่มีร่มเงา เมล็ดพันธุ์อื่นๆ ที่อยู่ใกล้ๆ พากันบ่นว่า ที่นี่ไม่มีทางงอกได้หรอก แดดแรงขนาดนี้ใครจะอยู่รอด แต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆ นั้นกลับคิดต่าง มันบอกกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่พยายาม ฉันก็ไม่มีวันรู้เลยว่า ฉันจะเติบโตได้ไหม วันแล้ววันเล่า มันพยายามหยั่งรากลงใต้ดิน แม้จะเจอหินแข็งขวางทาง มันก็พยายามค่อยๆ ดันรากผ่านไป จนในที่สุด วันหนึ่ง ฝนโปรยลงมา น้ำซึมเข้าสู่ดิน รากของมันดูดซับอย่างเต็มที่ เมล็ดพันธุ์เล็กๆ ค่อยๆ แตกหน่อ และชูยอดขึ้นสู่แสงอาทิตย์ ไม่นานนัก ดอกไม้สีเหลืองสดใสก็บานอยู่กลางทุ่งที่แห้งแล้งนั้น ทำให้สัตว์น้อยใหญ่ต่างแวะเวียนมาชื่นชม และเมล็ดพันธุ์อื่นๆ ก็เริ่มมีความหวังอีกครั้ง ข้อคิด ไม่ว่าพื้นดินที่เราเริ่มต้นจะยากลำบากเพียงใด หากเรามีความพยายามและไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราก็จะได้เห็นดอกไม้แห่งความสำเร็จของเราเองบานสะพรั่ง